ดีครับ วันนี้อยู่กับ งานติดตั้งอีกแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุดกระบะตอนเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าในชุดมีอะไรกันบ้าง วันนี้นะจัดชุดอยู่ที่ สามสิบ ใบเทานะฮะไม่รวมจอและไม่รวมปรีไมค์นะฮะปรีไมค์กับจอนี่มาเพิ่มทีหลังนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะฮะแผงหลัง แปดหกสี่สี่ นะครับหุ้มหนังสีดำขาวนะฮะ นี่ครับ power ตัวนี้กาเทียนะครับ สี่หกศูนย์ นะครับเป็น power band เกาหลีนะทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้ง แปด ดอกเลยนะครับไฟใช้ไฟสเต็ปนะสีไอ blue นะครับสำรองไฟด้วยค่ะ X หนึ่งล้านไมโครตัวเก่งเลยตัวนี้ฮะไม่เคยเจอเสียนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ทำหน้าที่ขับ sub วาย เอส เค นะครับ ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นี่เชื่อขนมกินได้เลยนะฮะแรงดังดีแน่นอนนะครับเป็นโครงชุบ เงานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะแม่เหล็กสองก้อนนะครับ ก็ขับด้วย หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง นะครับส่วน Power Amp ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้า แปดหกสี่สี่ เช่นกันนะครับ นี่ฮะ วาย เอส เค นะครับเจ็ดแปดเก้า ทำหน้าที่ ปรับปรุงสัญญาณเสียงนะครับ ลองเล่นคาราโอเกะด้วย M-Max นะครับปีใหม่สองตัวนะฮะ แล้วก็ จอ Android นะครับเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะฮะนี่ครับรับ switching ไปเล่นอีกหนึ่งตัวนะลูกค้าใจถึงมากครับคันนี้ฮะติดตั้งรีโมทด้วยเดี๋ยวเรามารอรับชมนะฮะงานติดตั้ง ว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วครับเพิ่งเริ่มทำงานกันนะครับเดี๋ยวมารอรับชมงานอัปเดตครับ